เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นซีรีส์ในการรีวิวตัวละครเกิดใหม่นะครับ ครั้งนี้ตัวละครที่ผมหยิบมารีวิวเนี่ยก็คือจักรพรรดิแห่งเวลโกโมโดนะครับกับบารากันเนาะบารากันในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันพิเศษนะครับจะเป็นตัวละครร่าง original ที่จะมีออกแบบแค่เฉพาะเกม BleachBraveSouls นี้เท่านั้นนะครับเป็นตัวละครร่วมกับซีรีส์นิยาย เพราะฉะนั้นเนี่ยบารากันในเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชัน limited นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับว่าหลังจากการเกิดใหม่แล้วเนี่ยพี่แกนอกจากความเท่แล้วจะได้ความเก่งมากน้อยขนาดไหนนะเห็นรูปแล้วสงสารแบมบี้เลยทำไมไปอยู่ <laughs> ในร่างบารากันแบบนี้นะเหมือนโดนปีศาจกลืนกิน <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันในส่วนของข้อมูลตัวละครกันก่อนเลยนะครับสำหรับบารากันในเวอร์ชันนี้จะเป็นเผ่าอารันคาแล้วก็เอสปาดาเหมือนเดิมนะครับออกแบบเป็นตัวละครสีฟ้าสาย skill นะค่า SP หลังจากการเกิดใหม่นะครับจะอยู่ที่ 886 หน่วยที่เลเวล 200 นะครับค่า SP ก็ใช้ได้เลยนะนอกจากนี้ตัวของบารากันยังเป็นผู้สังหารอารันคาอีกด้วยนะครับตีอารันคาได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของลิงก์ดั้งเดิมจะเป็นในเรื่องของลด cooldown skill 12%แต่พอเกิดใหม่จะได้ในส่วนของเมื่อโจมตีใส่ตัวละครที่ติดอ่อนแรงอยู่ damage จะรุนแรงขึ้น 20% นั่นเองนะครับก็2ความสามารถใน1ลิงก์นะครับซึ่งเป็นลิงก์ที่ค่อนข้างจะเฉพาะทางนะครับเพราะว่าที่รู้กัน damage โจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกติเนี่ยมันค่อนข้างเฉพาะทางมันต้องใช้กับตัวละครที่ทำอีกฝ่ายติดสถานะงันๆได้อย่างง่ายนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของความสามารถต่างๆที่บารากันได้รับกันบ้างนะครับอย่างแรกมาดูในส่วนของ skill passive ก่อนนะ skill passive ที่บารากันได้รับเนี่ยจะได้ในเรื่องของความกว้างของ skill กว้างขึ้น 20% พร้อมกับยกเลิกการ์ดศัตรูอีกด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น skill passive ที่ดีเลยนะครับทำให้การโจมตีเนี่ยไม่ต้องสนใจการ์ดนะจะไม่ติดการ์ดอีกแล้วนะครับและในส่วนของ ability ที่เจ้าตัวได้รับนะครับจะเพิ่มความแรงการโจมตีปกติกับ skill อย่างละ 20% นะความแรงถ้าไม่ตายแรงขึ้นอีก 40% พร้อมกับลด cooldown skill ไปในตัวด้วย 12% นะครับตัวของบารากันเนี่ยจะรอดตายได้ 1 ครั้งนะครับเพราะว่าเขามีตายเกิด 1 ครั้ง 100% นะครับและตัวของบารากันกันไฟลวกกับอ่อนแรง 100% เลยสามารถไปยืนแช่พวกบ่อไฟบ่ออ่อนแรงได้เลยนะกันถึง2สถานะด้วยกันนะครับพร้อมกับเบิ้ล hit skill บวก1แล้วก็เมื่อตัวของบารากันทำศัตรูติดสถานะผิดปกติเนี่ยติดนานขึ้น 5 วินาทีในส่วนของสถานะผิดปกติของบารากันจะเป็นในส่วนของติดอ่อนแรงนั่นเองนะครับแล้วก็หลบฉุกเฉินบวก1ครั้งนะครับเป็นอันสุดท้ายนะไอ้เพิ่มความเสียหายใส่ตัวละครติดอ่อนแรงเนี่ยอันนี้เป็นในส่วนของลิงก์นะครับเขาหยิบมาให้ดูในภาพของ ability ด้วยเนาะ แล้วก็ต่อมามาดูในส่วนของคัมภีร์ที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับแน่นอนสาย skill ขึ้นตามนี้เลยนะ SP FCS ATK นะครับช่องสุดท้ายเอาเป็น SP นะครับเพราะว่าสาย skill เน้นค่าพวกนี้จะได้ความแรงที่แรงที่สุดนะครับ และในส่วนของเครื่องประดับและก็ลิงก์ตัวละครที่ผมใช้งานนะครับก็เหมือนเดิมเลยตัวละครสาย skill นะครับเน้นในเรื่องของค่า SP เน้นในเรื่องของความแรง skill เป็นหลักนะครับผมก็ใส่ของ 3 อย่างนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับตามที่บอกว่าเน้นในเรื่องของค่า SP หรือถ้าเกิดไปลงคอนเทนต์อื่นพวกตีกงตีกิวก็เปลี่ยนไปใส่สติกเกอร์อะไรพวกนี้ก็ได้ให้มันตามเหมาะสมกับดันที่เล่นนะครับแต่ว่าค่าพลังหลักเนี่ยคือเน้นในเรื่องของพลังกดดันวิญญาณนะครับเพราะว่าสาย skill ใช้ค่า SP เป็นหลักอยู่แล้วนะครับและในส่วนของลิงก์นะครับก็มี 3 แบบเลยที่ผมมองว่าดูดีมากๆนะครับก็คือลด cooldown skill ก่อนนะและก็เป็นลด cooldown skill ที่มันติดความแรงอื่นๆเข้ามาด้วยจะเป็นในเรื่องของลด cooldown skill บวกเลือดเต็มได้ค่าพลังตีทั้งหมด 25% ลด cooldown skill เลือดเต็มได้ความแรง skill 20% ลด cooldown skill ได้ความแรง skill ไปเลยแบบไม่มีเงื่อนไขนะไอ้3อย่างนี้เนี่ยใส่ได้หมดเลยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับหรือถ้าเกิดไม่มีเน้นในเรื่องของลด cooldown skill เป็นหลักไปก่อนนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเอาให้มันวน skill ได้ทันนะครับ มาดูในส่วนของ ability ติดตั้งโบนัสน้ำหอมที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ทำให้บารากันนะอันนี้ผมสมมุติว่าเจ้า S Not เป็นบารากันแล้วกันนะอย่างแรกเลยที่ผมแนะนำก็เป็นในเรื่องของเลือดเต็มบวกค่าพลังโจมตีทั้งหมด 25% นะครับแล้วก็อย่างที่ 2 เอาเป็นในเรื่องของบวก SP เพียวๆไปนะผมแนะนำ2อย่างนี้สำหรับบารากันนะครับหรือถ้าเกิดเพื่อนๆเอาลิงก์บารากันไปใช้งานเป็นหลักนะแล้วเพื่อนๆจะทำน้ำหอมแค่เลเวล15ผมแนะนำว่าเอา SP ขึ้นก่อนเพราะว่า SP มันจะไปบวกในเรื่องของค่าพลังหลักนะครับมันจะส่งผลตอนเป็นลิงก์ด้วยนั่นเองนะก็แนะนำ2ความสามารถนะครับบวก SP กับเลือดเต็มบวกค่าพลังทั้งหมด 25% สำหรับบารากันนะครับมาดูในส่วนของ gameplay กันนะครับจะเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนนะการโจมตีปกติของบารากันเนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะไกล4ครั้งด้วยกันนะครับเป็นการปล่อยคลื่นไปข้างหน้า4ครั้งด้วยกันเนาะ ในส่วนของ skill ที่1จะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับ
つまらぬわ。
ในส่วนของ skill ที่2จะเป็นการลวบไปข้างหน้าก่อนพร้อมกับปล่อยคลื่นไปข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
叩き者が。
ในส่วนของ skill ที่3จะเป็นการโจมตีโดยรอบแบบนี้นะครับเป็นการโจมตีกว้างๆรอบๆแบบนี้นะครับ
終わりとしよう。
มาดูในส่วนของแอนิเมชันถ้าไม่ตายกันนะครับ
アリなど触れるまでもない。ディスティーノ・アロガンテ。
เอาละเราลองมาเล่นจริงกันบ้างนะครับดันที่ผมลงเป็นดันเก็บแต้มธรรมดาธรรมดาเลยนะไม่ใช่ดันโบนัสนะครับเพราะว่าบารากันเนี่ยผมไม่ได้ทำ ability น้ำหอมมานะครับซึ่งบารากันเวอร์ชันนี้เนี่ยก่อนเกิดใหม่ผมมองว่าภาพรวม gameplay นะก็ไปในทิศทางที่มันดูดีอยู่แล้วเห็นปะ มันมีความไกลมันมีความกว้างเพิ่มเข้ามาหลังจากการเกิดใหม่ด้วยนะยกเลิกกัดอะไรพวกนี้ก็เพิ่มเข้ามาแต่เสียดาย ความแรงมันไม่ได้โดดเด่นมากนะเรื่อง gameplay เนี่ยผมมองว่ามันโอเคอยู่แล้วสำหรับบารากันเวอร์ชันนี้นะครับแน่นอนว่า
高き者が。
gameplay เนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขนาด perfect หรอกแต่ว่ามันก็อยู่ในบรรทัดฐานที่ดูดีนะสำหรับบารากันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยออกแบบมาผมมองว่าดูดีเลยนะสำหรับบารากันนะครับออกแบบมาได้แบบ ผมว่าตอบโจทย์สำหรับบารากันนะมันดูแบบเป็นเหมือน
高き者が。
จักรพรรดิราชาปีศาจจริงๆเลยเนี่ยเป็นกระดูกแล้วคลื่นพลังนี่แบบโอ้โหมันดูพิศวงด้วยนะ
どうしよう。
ก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับที่ผมมองว่า ดูดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบหรือในเรื่องของการเล่นแน่นอนมันอาจจะไม่ได้เก่งเทียบเท่ากับตัวละครยุคใหม่หรอกแต่ผมมองว่าตัวละครเกิดใหม่พวกเนี้ยใครที่แบบมีเยอะๆเนี่ยก็เอากลับมาเล่นได้สนุกๆไปนะครับ
者が。
มาเจอบอสนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของแอนิเมชันถ้าไม่ตายกันนะ นี่
アリなど触れるまでもない。
ไม่ตายอย่างเท่
ディスティーノ・アロガンテ。
ก็สมนะครับที่เป็นจักรพรรดิวิลคูโมโดนะมันก็เหมาะสมนะร่างกายดูแบบหน้าเกมขามมากนะสำหรับเจ้าบารากัน
ひれ伏せ、愚か者がいい。
ต่อมาลงดันน้ำหอมเล็กกันบ้างนะครับผมไม่สามารถลงดันน้ำหอมใหญ่ได้นะ
高き者が。
<laughs> ไม่ได้ทำ ability น้ำหอมมานะอันนี้ก็จะ easy easy หน่อยนะครับจริงๆภาพรวมการเล่นมันก็อย่างนี้อยู่แล้วสำหรับตัวละครสาย skill สำหรับเกมนี้นะครับพวกสาย skill เนี่ยก็ เข้าไปหาศัตรูตอนที่มี skill นะครับจับจังหวะเอาว่าเราจะเข้าเราจะออกตอนไหนนะครับยิ่งตัวละครที่มีประสิทธิภาพ skill ที่มันกว้างๆที่มันไกลๆเคลียร์ monster ง่ายๆมันก็จะเล่นลื่นๆแบบนี้เลยนะเล่นง่ายๆแบบนี้เลยเนี่ยเห็นปะ ยิ่ง skill ไหนที่มันเคลียร์ monster ได้มากกว่า1ชุดจะเป็นอะไรที่ดีมากแบบเนี้ย เห็นปะ
どうしよう。
เนี่ยมันตายที3ชุดเลยอะนะครับเพราะว่ามันมีความกว้างแล้วได้ความแรงเข้ามามันก็ทะลุทีเดียวไปหลายชุดเลยนะครับ เจอบอสนะครับดันน้ำหอมเล็กง่ายได้แล้วบอสแบบ monster level มันกระจิ๊ดเดียวไม่ถึง100นะมากสุดก็100นี่ทำไมตาย
アリなど触れるまでもない。
โอ้โห
ディスティーノ・アロガンテ。
มันน่าไปอยู่เป็นแบบ ไอ้บอสในเกมแนว Souls มากเลยไอ้โจนะ <laughs> สภาพมันดูแบบเหมาะเกมพวกนั้นมาก
ひれ伏せ、愚か者に背く不届き、塵となって英語を悔いよ。
สำหรับบารากันในเวอร์ชันนี้หลังจากการเกิดใหม่นะครับอย่างแรกเลยเรามาพูดกันในส่วนของลิงก์ก่อนนะครับเพราะว่าตัวละครเกิดใหม่เนี่ยหลายคนโฟกัสที่ลิงก์เป็นหลักอยู่แล้วนะครับลิงก์ของบารากันเนี่ยผมมองว่ายังไม่ได้ตอบโจทย์ยังไม่ได้ใช้งานง่ายขนาดนั้นนะครับมันเป็นลิงก์ค่อนข้างจะเฉพาะทางเลยเพราะว่าตัวละครที่จะสามารถใช้ลิงก์ของบารากันได้เนี่ยอย่างแรกเลยต้องทำให้อีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติอ่อนแรงให้ได้และอย่างที่2ถ้าจะใช้งานง่ายๆเลยก็คือต้องทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงแบบง่ายได้ด้วยนะถ้าเกิดอีกฝ่ายติดค่อนข้างยากเนี่ยผมมองว่าลิงก์มันจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่คุณไปใส่ในเรื่องของลด cooldown แล้วได้ความแรงอื่นๆจะใช้งานได้ดีกว่าใช้งานได้ง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของลิงก์เนี่ยผมมองว่ายังไม่ได้ตอบโจทย์มากขนาดนั้นและในส่วนของ ability upgrade ที่เพิ่มเข้ามาให้นะผมชอบในเรื่องของความกว้างยกเลิกการ์ดอะไรพวกนี้เพราะว่ามันทำให้ตัวละครตัวนี้เล่นง่ายขึ้นแต่ ในภาพของความแรงอื่นๆที่ได้ยกระดับมาหลังจากการเกิดใหม่เนี่ยพวก ability ผมมองว่าเฉยๆยังไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกว่าเข้าตาขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดมีเหมือนแฮร์รี่เบลจะดีมากที่ได้ในเรื่องของเลือดเต็มบวกความแรง skill เข้าไปอะไรประมาณนี้แต่ว่าบารากันไม่มีเลยนะอันนี้น่าเสียดายนะครับแต่ในส่วนของค่าพลังต่างๆที่อัพ skill มาก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าใช้ได้ไม่ได้มากเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปภาพรวมก็ไปในทิศทางที่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดพูดในส่วนของภาพรวมทุกอย่างหลังจากการเกิดใหม่เนี่ยผมมองว่ากลางๆไม่ได้ดูเก่งไม่ได้ดูดีอะไรมากไม่ได้ดูว่าแบบเป็นของใช้ที่มันใช้งานได้ง่ายๆในส่วนของลิงก์ขนาดนั้นนะครับค่อนข้างจะเฉพาะทางไปหน่อยนะซึ่งเพื่อนๆที่มีแล้วถามว่าเอ้ยทำเกิดใหม่ดีไหมผมมองว่าทำไปเถอะนะครับเกิดใหม่แล้วมันดีขึ้นมันเก่งขึ้นอยู่แล้วเผื่อเพื่อนๆเอาไปเป็นโควต้าในการลงพวกหอคอยนะหอคอยใหม่จะมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับเผื่อตัวละครพวกนี้ได้ใช้อย่างน้อยเนี่ยคือเอาไปล็อกแทนตัวละครเก่งๆได้เลยนะครับเพราะว่าตัวละครพวกนี้ยิ่งเกิดใหม่มามันก็เล่นง่ายขึ้นมันเก่งขึ้นนะครับเวลาเล่นในหอคอยมันก็ดูดีขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมทำเกิดใหม่กันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ในการรีวิวบารากันเวอร์ชันนิยายเกิดใหม่นะครับก่อนจากกันก็ฝากกันไปด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ